J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูทิพย์อีกแล้วนะคะ ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูทิพย์จะให้เวลาเด็กๆนะคะ ไปเตรียมอุปกรณ์การเรียน หนังสือ และแบบฝึกหัดภาษาไทยขึ้นมานะคะ อย่าลืมสมุดภาษาไทยด้วยนะคะเด็กๆ ถ้าเตรียมพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ให้เด็กๆนำหนังสือภาษาพาทีขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปหน่วยที่ สิบสอง นะคะ วันสงกรานต์นะคะ เจอหรือยังคะเด็กๆ เจอหน้าตาแบบเดียวกับครูทิพย์หรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปอ่านหนังสือพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ เด็กๆจะเปิดมาที่หน้า หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะคะ อันดับแรกเรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ สรงน้ำพระ พระสงฆ์ ทำบุญเลี้ยงพระ พระเจดีย์ทราย ดื้อ ก่อ พาด ศาสตร์ พื้น ยื่น ร้อน เดือน เปียก ไทย ขัน ตัก วัด เย็น เห็น ขน จน ชน รถ ร่วม กลุ่ม ทราย อย่าง สบาย เอาละค่ะเด็กๆมาดูหน้าต่อไปนะคะ กราบขอพร หมอบ กะละมัง กระพริบ สาดน้ำวันสงกรานต์ สนุก ฉลอง เกเร ชุ่มฉ่ำ แม่น้ำ ที่รัก ตกแต่ง รดน้ำ ครอบครัว ผู้ใหญ่ ทำบุญ อากาศ เมษายน คนรอบข้าง วันขึ้นปีใหม่ เอาละค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เราไปอ่านเรื่องวันสงกรานต์พร้อมๆกันนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ พร้อมกันนะคะ เปิดไปเลยค่ะ เจอแล้วใช่ไหมคะเด็กๆอ่ะให้เด็กๆอ่านตามครูทิพย์นะคะ วันสงกรานต์ เดือนเมษายนอากาศร้อน คนทั้งหมู่บ้าน มีความสุขที่ได้สนุกในวันสงกรานต์ ตอนเช้าคนในหมู่บ้านไปวัด เพื่อร่วมทำบุญ เลี้ยงพระ ส่งน้ำพระ แล้วกินข้าวด้วยกัน เป็นการฉลองวันขึ้นปีใหม่ไทย ตอนบ่ายเด็กๆผู้ใหญ่ และใบโบกใบบัว หิ้วถังไปขนทรายเข้าวัด แต่ละกลุ่มแต่ละครอบครัว ช่วยกันนำทรายที่ขนมา ก่อพระเจดีย์ทราย ตกแต่งกันอย่างสวยงาม อ่าหน้าต่อไปนะคะ ที่แม่น้ำ น้ำลดจนเห็นพื้นทราย ได้เวลาสนุกกันแล้ว ทั้งช้าง ทั้งคน วิ่งลงแม่น้ำ ใช้ถัง ขัน กะละมัง ตักน้ำสาดกัน สาดทั้งคน สาดทั้งช้าง ใบโบกใบบัว หันหลังชนกัน ส่ายงวงพ่นน้ำใส่คนรอบข้าง อย่างสนุกสนาน ภูผาก็เปียกทั้งตัว ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย เปิดหน้าต่อไปค่ะเด็กๆ ภูผาพาเพื่อนรัก ไปรดน้ำกราบขอพร จากพ่อและแม่ ช้างทั้งสองหมอบอยู่ข้างๆ พ่อแม่ลูบหัวให้พรภูผา ใบโบกใบบัว ยื่นงวงผ้าตักพ่อกับแม่ โบกหูกระพริบตา เหมือนจะพูดว่า ให้พรใบโบกด้วย ให้พรใบบัวด้วย ขอให้ภูผา ใบโบก ใบบัว โตไปไม่ดื้อ ไม่เกเร เป็นที่รักของทุกๆคนนะจ๊ะ พ่อกับแม่ให้พร เอาละค่ะ เด็กๆมาดูหน้าต่อไปนะคะ เขาบอกว่า อธิบายเพิ่มเติมความรู้อ่านผันวรรณยุกต์นะคะ ให้เด็กๆออกเสียงตามคุณทิพย์นะคะ กา กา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  ขา ขาข้าขา คา คาข้าขา ดี ดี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  ถี ทีที่ถี ที ทีที่ที ตู ตูตู่ตู้ตูตู สู สู่สู้สู สู้ สู่สู้สู ไป ไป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  ไฟ ไฟไฟไฟ ไฟ ไฟไฟไฟ เอาละค่ะเด็กๆเปิดหน้าต่อไปค่ะ เกา เกาเก่าเก้าเก้าเก๋าเฉาเฉาเช่าเฉา เชา เชาเช่าเช้า แจ แจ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  แห แห่แห่แห แห่ แห่แห่แห่ เจอ เจอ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  เหอ เพอเพอเพอ เพอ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  เบื่อ เบื่อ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  เสือ เสือเสื้อเสือ เสือ เสือเสื้อเสือ เอาละค่ะเด็กๆดูหน้าต่อไปนะคะอ่านสะกดคำคำแรกนะคะคำว่าแปรงพยัญชนะคือปอปลาและรอเรือนะคะสระคือสระแอ ตัวสะกดคือตัวงองูนั่นเองนะคะออกเด็กออกเสียงตามครูทิพย์นะคะปอรอแองอแปรงคำที่สองนะคะคำว่าพรายพยัญชนะก็คือพอพานและลอลิงนะคะสระคือสระอาตัวสะกดคือตัวยอยักษ์นั่นเองนะคะอ่ะพอลออายอพราย ความพยัญชนะก็คือคอควายและวอแหวนนะคะสระคือสระอาตัวสะกดคือตัวมอหมานั่นเองนะคะสะกดว่าคอวออามอความคำสุดท้ายนะคะคำว่าเหมือนพยัญชนะนะคะก็คือหอหีบและมอหมาสระคือสระเอือ ตัวสะกดคือตัวนอหนูนะคะสะกดว่าหอมอเอือนอเหมือนนะคะเอาละค่ะเด็กๆเปิดหน้าต่อไปค่ะ อ่าเจอหรือยังคะเด็กๆหน้านี้นะคะฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กกนะคะเด็กๆอ่านตามครูทิพย์นะคะ ปาก ถูก ลูก โบก ออก เรียก ผูกเชือก เลือกนัก รักมาก ปากแตก แจกลูก ปลูกผัก ต่อไปนะคะ ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กดนะคะ ก็คือสะกดด้วยดอเด็กนั่นเองนะคะ ศาสตร์ พูด แปด กัด เกิด คด หัดพูด ขูดหมด จดพลาด คาดคิด มิดชิด ปิดเปิด ต่อไปนะคะ ฝึกอ่านเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กบนะคะ อ่าเด็กๆอ่านตามครูทิพย์เลยนะคะ อาบ คีบ ลูบ โอบ ชอบ เกือบ จับกบ พบดาบ วาบวับ รับมอบ หมอบกราบ ราบเรียบ อันสุดท้ายนะคะ เป็นการฝึกอ่านเขียนประโยคนะคะ เด็กๆขนทรายเข้าวัด คนและช้างเล่นสาดน้ำกัน เดือนเมษายนอากาศร้อน เราช่วยกันก่อพระเจดีย์ทราย เอาละค่ะ มาถึงหน้าที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ เด็กๆ อ่านคล่องร้องเล่น อ่านตามครูทิพย์นะคะ ปีใหม่ไทย ถึงวันปีใหม่ไทย ต่างพร้อมใจไปทำบุญ ขนทรายเข้าวัดหนุน
ชวนกันก่อพระเจดีย์
เพลินใจเล่นสงกรานต์ล้วนเบิกบานอย่างเต็มที่ คนช้างแสนยินดี สาดน้ำใส่กันและกัน รดน้ำพ่อและแม่ พร้อมเพื่อนแท้สองเชือกนั้น ขอพรพ่อแม่พลัน ช้างขอด้วยคำอวยพร เอาละค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้เด็กๆเตรียมสมุดขึ้นมานะคะ และที่สำคัญครูทิพย์ฝากด้วยนะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านทบทวน อ่า บทที่สิบสองนะคะ เรื่องวันสงกรานต์นะคะ เด็กๆฝึกอ่านสะกดอ่านให้คล่องได้เลยนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เอาละค่ะ ถึงเวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมสมุดวิชาภาษาไทยขึ้นมานะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนวันที่ทุกครั้งนะคะ ที่เราใช้สมุดภาษาไทยนะคะ ถ้าเด็กๆเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ มาดูกันค่ะ ก็คือให้นักเรียนฝึกคัดคำในอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบสาม และ หนึ่งร้อยสี่ สี่สิบสี่ พร้อมกับฝึกอ่านด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ
Boom dia da boom, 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 dia da boom. Welcome to the wonderful world. Take your own and set it free. You and me, let's sing a song right now. Our song. Boys and girls, let's rock your body. Shimmy, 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 baby. I can see you shake your body sway. Yeah, yeah. I, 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 everybody shimmy. Turning, turning, turning around. Here we go down and now. J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. I'm waiting for you. You waiting for me. We waiting for mm, eternity.
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำแบบฝึกหัดกันได้ไหมคะ เด็กๆ ทบทวนความรู้ ทำแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลสุขภาพตนเองกันด้วยนะคะ ออกจากบ้านสวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยรักและห่วงใย แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย